แรงดิ สุดได้ขนาดนั้นไงแรงอะ เออ
นี่ก็ไม่ห่อจริงไง แล้วกูได้รู้อยู่ห้องนี้พีเงาเลยเนี่ย
มันต้องทำค่าตังไง เนี่ยขามาได้เนี่ยมันขามานี่นะเฮ้ยรถต้นต้นต้นทุเรียนหน่อย รีวิวก็รีวิวรีวิว รีวิวต้นห้อย ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไอ้นี่ไงไม่ต้องใช้กระบวยไง ฝาเครื่องตัดหญ้าไปคือว่า ไม่ต้องเอากระบวยตักเอาเครื่องตัดหญ้าแย่เข้าไปแล้วก็ลดได้เลย ลดไปต้นต้นทุเรียนเลยเต้ บ้าน ไอ้ห่าเอ้ยบอกให้ต้นต้นทุเรียนนี้ แม้นึกว่าจะมาลดเมื่อสามวันที่แล้วไม่มาเลย
พอถ่ายอยู่
นี่ต้นทุเรียนมั้งเฮ้ย บ้านเอาต้นทุเรียนนี้หน่อยดิ แบบเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไปเอากระบวยรถไง ท้าท้าป่ะ ท้าท้า พอ พอแล้วเก็บน้ำเดี๋ยวเก็บไว้ซื้อสายยางพ้น ทรายมันนี่มันเตโหรถที่เดีย
เนี่ยมันมาทำเนี่ย
ฮะ พลังแกงวะ